Ah, very happy and sanu.
จากวันที่เห็นกันผ่านทางไลฟ์ข้ามประเทศ ในที่สุด แน็ก ชาลีได้เจอกามินแล้ว ขับสามล้อ จากวันที่เห็นกันผ่านทางไลฟ์ข้ามประเทศ ในที่สุด แน็ก ชาลีได้เจอกามินแล้ว ขับสามล้อพาเที่ยว ลั่นไปได้ทุกที่ที่มีกามิน ไปกินข้าวกับครอบครัวด้วย ลุ้นสะใภ้เกาหลี โมเมนต์ที่แฟนๆรอคอย หลังจากกามิน สาวเกาหลีหน้าตาน่ารัก คู่จิ้นของแน็ก ชาลี เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้ว โดยมีแม่ของแน็กไปรอรับถึงสนามบิน ท่ามกลางแฟนคลับเป็นจำนวนมาก ขณะที่แฟนๆอยากให้กามินได้เจอกับแน็ก ชาลี ล่าสุดก็ได้เจอกันแล้ว กามินยังได้ชมฝ่ายชายว่าหล่อมาก พร้อมยังไลฟ์เปิดคลิปแน็ก ชาลี มานั่งเฝ้าช่างทำผมแต่งหน้าให้กามิน คลิปขับสำล้อพาเที่ยว แน็กก็ประกาศว่าไปได้ทุกที่ที่มีกามิน คลิปไปร้องเพลงกันด้วย มื้อเย็นยังได้ไปกินข้าวกับครอบครัวของแน็ก ชาลี และมีกิจกรรมด้วยกันหลายอย่าง คาดว่าทั้งคู่น่าจะมีการถ่ายคอนเทนต์ด้วยกัน โดยคลิปบางส่วนที่เห็นกามินบอกเลยว่าสนุกมากๆ มีความสุขมากๆ ครอบครัวแน็กเป็นกันเองมาก ทำเอาแฟนๆแห่แชร์คลิป พร้อมทั้งเชียร์สะใภ้เกาหลีกันหนัก จากวันที่เห็นกันผ่านทางไลฟ์คนละประเทศ วันนี้ได้มาเจอกันแล้ว
<laughs> Ah, very happy and sanu.